นาทีนี้ลูกสาวแย่งซีนหนักมาก ครูเต้ย พาน้องตั้งใจ ตัวตึงฟันน้ำนมคนใหม่แจ้งเกิด น้องตั้งใจลูกสาวครูเต้ย ตัวตึงฟันน้ำนมคนใหม่แจ้งเกิด พ่วงตำแหน่งขาร็อกได้พ่อมาเป๊ะ กระโดดขึ้นเวทีคอนเสิร์ตม่วนจอย ปล่อยทีเด็ดท่าประจำ ขาเหยียบลำโพงหน้าเวที คุณพ่อเต้ยเจอท่านี้เข้าไปขำลั่นถึงกับร้องไม่ออก เปิดใจ ครูเต้ยอภิวัฒน์ ชีวิตสุดลำบาก จากเด็กบ้านนอกสู่นักร้อง 100 ล้านวิว พร้อมเผยเหตุผลไม่ลาออกจากข้าราชการครู ครูเต้ยอภิวัฒน์ นักร้องหนุ่มลูกอีสานเสียงดี ที่วันนี้จะมาเปิดเผยชีวิตแสนลำบาก จากเด็กบ้านนอก เคยทำงานโรงงาน สู่นักร้องหนุ่มสุดปัง เป็นเจ้าของเพลง 100 ล้านวิว ชีวิตเคยลำบากเหมือนกัน ครับ ลำบาก ตั้งแต่เกิดมาผมไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะ แล้วช่วงเรียนปีหนึ่ง เป็นช่วงที่ลำบากที่สุด เพราะว่ามันอยู่ห่างจากบ้าน ผมมาเรียนที่สารคาม เวลาจะขอเงิน ผมเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วเราก็รู้ว่าย่าไม่ค่อยมี เราก็จะอดรอให้ถึงรอบที่จะขอ เราค่อยขอ ถ้าสมมุติต้องใช้เงินเกิน ทำงานกลุ่ม เราลดการกินลง กินมาม่าที่ตุนไว้ แล้วข้าวที่บ้านสีให้เป็นกระสอบเอามาไว้ที่หอพัก แล้วก็ต้มมาม่าใส่ข้าวกิน เป็นนักร้องอยู่แล้ว ทำไมอยากเป็นครู ครูเต้ยตอบว่า ตอนเรียนใกล้จะจบปี 5 แล้ว มีความคิดติดวง ติดเพื่อน อยากทำเพลง ก็เลยคิดว่าขอที่บ้านทำเพลงสัก 1-2 ปี ค่อยสอบบรรจุ แต่ว่าบ้านนอกปู่กับย่าเขาตั้งความหวัง เรามาเรียนเราต้องจบ แล้วเราต้องได้เป็นครู เขาก็ถามว่ามันจะสอบได้ไหม จะได้เป็นครูไหม เวลาเรากลับบ้าน เราเลยรู้สึกว่างั้นเราตั้งใจทำให้เขา ก็เลยไม่กล้าที่จะพูดว่าขอเวลา ก็เลยกลับมาตั้งใจอ่านหนังสือ ผมใช้เวลา 1 เดือนในการอ่านหนังสือ แล้วไปสอบบรรจุแล้วโชคดีที่ติด แล้วพอบรรจุแล้วเป็นครูสอนปกติ ผมก็ยังเล่นดนตรีกลางคืน